ยใจ
นานเท่าไรจะรู้ว่า
หลังฝนซาลาฟ้าสวยงามเพียงใด
กี่หยดน้ำตาจากความทุกข์ใจ กี่ครั้งกี่คืนที่ยืนเดียวดายและนานเหมือนมันไม่มีวันผ่านเลย
จนมาวันนี้เมื่อความมืดมนจางหายไป เปิดแสงตะวันสดใสมาสู่ใจ นี้ โอ้ นำทางชีวิตนี้สว่างให้ฉันได้มองเห็นความสวยงามและได้เข้าใจ
ว่าไม่เจอทุกข์ก็คงไม่รู้จักสุขแท้
ขอบคุณความทุกข์ที่เดินเข้ามา และทำให้ชีวิตฉันรู้ความหมาย ขอบคุณความทุกข์ที่ตามเข้ามา และทำให้ฉันได้ซึ้ง ถ้าหากวันนั้นไม่เจอกับความทุกข์และเสียใจ
อีกนานเท่าไรจะรู้ว่า
หลังฝนซาและฟ้าสวยงามเพียงใด ชีวิตฉันรู้ความหมาย เธอไม่ฉันได้ซึ้ง
หากวันนั้นไม่เจอกับความทุกข์และเสียใจ นานเท่าไรจะรู้ว่า
หลังฝนซาลาฟ้าสวยงามเพียงใด
เอ้า
ฉันนั้นแค่
แค่เธอคนเดียว
ไม่ว่าจะคิดยังไง
ฉันใส่ใจแค่เธอคนเดียว
ว่าจะคิดยังไง
จะใครกี่หมื่นร้อยพันไม่ทำให้ฉันหวั่นไหวสักนิดเดียวเธอแค่เธอเท่านั้นที่ฉันจะรัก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  ก
อยู่ด้วยกันในเบรกที่สามครับ
ไว้
ก็ <laughs> พวกเราอาจจะดูเสื่อมมากนะครับ
เออพี่พี่บอย
แต่ยังอยู่ในคอนเซปต์วงคือเก๋เท่เสื่อม
คือพี่บอยผมอะไรอ่าเก๋ที่สุดเท่คืออะไรฮะ
ตอนนี้เก๋เริ่มไม่มีเท่เริ่มน้อยลง
มันไม่มีแต่แรก
เดี๋ยวจะเสื่อม <laughs>
มันมีมากขึ้นด้วย
คือจริงๆพวกเราอยู่ในอายุที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันพอสมควรเควินก็ห้าสิบกว่าแล้วแล้วก็พี่ต๋องก็สี่สิบไล่มาเลยห้า
ครับ เด็กสุดนะฮะ ก็
สี่ สามสอง
สาม ผมผม
ไม่มีหนึ่งไม่มีหนึ่ง
ผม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 สาม
มีสองด้วยเหรอ
สามแล้วฮะ
นี่ไง
นี่ยังสองอยู่
ยี่สิบเจ็ด
นี่ก็เลยดูทำให้พวกเราดูแตกต่างแบบไม่เข้าใจแต่ว่าทำงานกันได้ครับ
ฮะ
เรา
มีใครพลาดเล็กจนเวอร์ไปหรือเปล่า
น่าใช่เพราะว่าจริง
ต้องมีนะต้อง
จริงๆผมว่ามีแฟนคลับใน Love Is เนี่ยหลายคนที่แบบอยากมาดูแต่ว่าหนึ่งก็ติดงานสอง
อืม อืม
ๆติดเรียน
ก็คือไม่มีตังค์
เราไม่ติดเรียน
<laughs> ติดงานติดเรียนอย่างเงี้ยก็อาจจะพลาดคนที่พลาดไปแล้วเนี่ยผมพูดความลับของวงเราในคอนเสิร์ตได้เลยปะ
ได้เลยพี่
ได้เลยครับ
คือในคอนเสิร์ตเราเนี่ยคือเนื่องจากเราหน้าตาไม่ดีเราก็เลยหาแขกรับเชิญที่หน้าตาดีมาก
ครับ
ไม่จริงนะพี่ไม่จริง
ฮะ
จริง เอาพี่ก้องสหรัฐเข้ามาแจมด้วยในโชว์เรา
เชื่อไหม
เชื่อไหม
ผมเชื่อว่าอันนี้ซีเรียสนะไม่ไม่ไม่ได้ไม่ขำไม่ตลกแล้วผมจริงจังนะเนี่ยผมเชื่อว่าซีนเนี้ยระหว่างพี่ก้องกับพี่รัฐเกล้ามายืนร้องเพลงนี้คู่กันเนี่ยมันจะไม่มีอีกมันจะมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
เขาทะเลาะกันงั้น
ไม่ใช่ เพราะมันยากที่ทุกคนที่จะมาเจอกัน
เพราะว่าพี่ก้องปิยะแกไม่ร้องเพลงใช่ไหมครับ
ก้องสหรัฐโอ้โห ตั้งแต่ตั้งแต่มีวงมาเนี่ยอันนี้ฮาสุดแล้ว
เออ เออ
จริง
เฮ้ยอันนี้อันนี้ครับออกเลย
ไอ้นี่ยังไม่ไอ้นี่ยังไม่ประสบความสำเร็จพยายามต่อไปลูก
โอ้ยมีจนใจหายแล้วเนี่ย
ผมว่าเราไปดูบรรยากาศซ้อมดีกว่า
ผมว่าผมว่าโอกาสแพ้สูงมากเลยพี่
ไปดูบรรยากาศซ้อมดีกว่า
ลองไปดูดีกว่านะ
ดนตรี นั้นเล่นอยู่ ฟังฉันฟังอยู่ แต่ว่าใจนั้นเงียบเหงา มีแต่เสียงเพลงที่ว่างเปล่า จบลงแล้วความรักของเรา ไม่มีเขาเคียงข้างแล้วไม่มีคืนวันที่สดใส ดื่มให้ตัวเองอีกที กับรักที่เพิ่งผ่าน รักเก่า หมุนตามใหม่ จะเลือกที่ไหนเธอคงรู้เอง เลิกเก่า แล้วยังคิดไหม ทำไมจะเก็บไว้ ทำไมเราเธอ ถ้า
เธอเพียงถามใจตัวเธอเองดี ต้องการกันหรือเปล่า จะไม่มีใคร แต่คราวนี้ มีแต่เราที่จะตอบ สิ่งนั้น เลือกทางเดินเส้นไหน ให้กับตัวเอง เลือกทางเดินเส้นไหน
ก็พวกเรารู้สึกดีใจที่มี
ที่มีเธอครับ
ผู้ชมได้ดูแลดูรายการ Love Is Family แล้วก็ support Love Is เล็กๆของเรามาตลอดนะครับ ก็พวกเราเป็นส่วนหนึ่งของ The Begin เป็นส่วนหนึ่งของ Love Is ซึ่งอาจจะหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักแต่พวกเราฝากวงพวกเรา นอกจากพวกเราแล้วยังมีพี่ๆน้องๆในค่ายเราที่เป็นครอบครัว Family Love Is Family เนี่ยอีกนะครับ ก็ฝากติดตามชมผลงานของพวกเราทุกคนในค่ายโดยรายการ Love Is Family นี้วันนี้พวกเรา The Begin ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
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 จบจริงจังอ่ะ
เออไม่ work เลยอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการ Love is Family นะฮะนี่นี่ก็แน่นอนทุกคนก็รู้จักเขาสินะ
Family ครับผม แน่แน่
นี่ก็แนะนำตัวสิ
สวัสดีครับผมตู่นะครับ ครับนี่แชมป์นะครับ
อ่ะแล้วผมแชมป์ฮะวันนี้เราก็มารับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับ เพราะว่า
ใช่ครับ
เขาบังคับมาอีกทีหนึ่ง <laughs> พูดเล่นพูดเล่น วันนี้เราอยากจะมาพูดถึงบรรยากาศของคอนเสิร์ตเล็กจนเวอร์นะฮะ ไม่ใช่บรรยากาศสิ
ใช่ครับ
คอนเสิร์ตเล็กจนเวอร์นะครับ ซึ่งการจะเกิดขึ้นในวันที่ เจ็ดนี้แล้วนะครับใครที่ยังไม่มีบัตรนะฮะ
วันที่เจ็ดครับเจ็ดพฤษภาคมนี้นะครับ
ก็สามารถจับจองได้ หรือว่าใครที่มี presale แล้วก็มีบัตรก็เตรียมตัวไปสนุกกับบทเพลงที่คุณนั้นคิดถึงนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงจากอัลบั้ม The Strangers นะครับเอ่อ บี ไฟว์
ครับ
พี โอ พี มีใครอีกนะฮะ Rhythm Boy อีเลฟเว่น
ใช่ครับ
นะฮะก็อาจจะ
ก็ทุกคนนะทุกคนในในใน
โชว์พิเศษ เออ ในค่าย
ค่ายเลยครับผม
ฮะก็ยกกันมาทั้งแก๊งนะฮะ
ครับ
Room สามสิบเก้า เอ่ย
Liberty Shining Star
Liberty Shining Star The Begins นะครับเอ่อ Seven Scene ก็ได้กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ใช่
เยี่ยมไปเลยนะฮะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับคอนเสิร์ตดีๆ แบบนี้ในวันที่ เจ็ด ที่กำลังจะมาถึงนี้แน่นอนพบกับแชมป์การ์ตูนได้นะฮะ
ครับผม ครับผม
กับคอนเสิร์ตที่ชื่อว่า
เล็ก
จนเวอร์
จนเวอร์
เตรียมการคอนเสิร์ตครั้งนี้เหรอฮะ
ก็เนี่ยครับตอนนี้เราอยู่ที่ห้องซ้อมอ่าอยู่กันมาครึ่งวันละ
Groove Studio
ยังไม่ได้ซ้อมเลย
อืม
นะฮะ
เหนื่อยมาก เหนื่อยการรอนะฮะ
ครับ
ตู่ช่วงนี้ เตรียมตัวไงอะ
ก็ วอร์มร่างกาย
นะฮะ
ให้พร้อมไว้ว่าจะมีการเต้นเยอะ
อ๋อเหรอคุณจะเต้นเหรอ
เราจะเต้นด้วยกันในเพลงหนาว
จริงป่ะ
ใช่ฮะคุณยังไม่รู้
เฮ้ยทำไมผมยังไม่รู้อ่ะ
ยังไม่รู้
เพราะว่าตู่เมคขึ้นมาเองใช่ไหม แต่ก็นะฮะก็นอกเหนือจากเล็กจนเวอร์มีบทเพลงแน่นอนก็จะมีกิจกรรมที่เราทางศิลปินเรายินดีนำเสนอนะฮะ
ครับผม
โดยที่ของผมเนี่ย ผมคิดไว้แล้ว
อะไรคือคือเอาโชว์โชว์ที่
จะจะจับจะจับเออใช่
ฮะ
คือว่าจะจับเวลาตัวเองว่าภายในหนึ่งนาทีนี้กินพายได้กี่ชิ้น
จริงเหรอ
เออก็เนี่ยฝึกช่วงนี้ปวดกราม
อันนี้คือคือโชว์ที่เขาบอกว่าใครทำได้เรียกเสียงกรี๊ดมากที่สุดเนี่ยจะมีรางวัลให้
เออได้เงินสามล้านบาท
เฮ้ยสามล้านแล้วเหรอ
เอ้ยเอาสรุปตู่ได้ยินว่าเท่าไหร่อ่ะ เฮ้ยหรือว่า
สามแสนก็เยอะแล้วนะ
จริงป่ะเฮ้ยทำไมเขาบอกไม่ตรงกันวะ
เยอะมากแล้วนะ คือถ้ากูได้สามแสนนี้ก็
นั่นน่ะ
เลิกแล้วนะเลิกทำงานเลิกร้องเพลงแล้วแค่นี้ก็ happy แล้วสามล้านเลยเหรอ
สามแสนสามแสนแล้วเลิกทำงานเหรอเป็นคนที่แบบว่ามักน้อยมากเนาะพอเพียงสุดฤทธิ์ละ
จริงก็คอนเสิร์ตน่าไปมากจริงๆอันนี้จะ
อะไร
on air ประมาณวันที่ห้านะครับเหลืออีกสองวันเท่านั้นซึ่งตอนนั้นก็คงบัตร
จะบอกเขาทำไมว่าเดี๋ยวที่ห้า มึงไม่ต้องบอกนี่
ก็คือกำลัง on air อยู่นะขณะนี้คือวันที่ห้าแล้วเพราะฉะนั้นเหลืออีกสองวันบัตรหมดแล้ว
เออ ถูก เออ